มีน้องคนนึงเขียนเข้ามาในคอมเมนต์ว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการโอนลอย เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูครับ ขั้นแรกต้องเตรียมเอกสารก่อนนะครับ มีทั้งหมด 4 อย่างก็คือ 1. ใบมอบอำนาจ 2. แบบคำขอการโอน 3. สำเนาบัตรประชาชน 4. สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือเล่มเขียวครับ พอเราเตรียมเอกสารครบแล้ว ขั้นต่อไปก็คือการเซ็นเอกสารนะครับ ย้ำนะครับ ต้องเซ็นให้ถูกจุดห้ามพลาดเลยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะสมมติตัวเองว่าผมเป็นผู้ขาย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าผู้ขายเนี่ยต้องเซ็นตรงไหนบ้าง เรามาเริ่มกันที่ใบมอบอำนาจกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ใบมอบอำนาจเนี่ยผู้ขายต้องเซ็นตรงที่ ผู้มอบอำนาจนะครับ ก็คือตรงนี้ ต่อไปนะครับ ใบคำขอการโอน ต้องเซ็นตรงที่ผู้โอนนะครับ ตรงนี้เลย ต่อไปนะครับก็คือบัตรประชาชนก็เซ็นตรงนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เช็คผู้ถือกรรมสิทธิ์ว่าตรงหรือเปล่า และก็เซ็นชื่อตรงนี้